ห้องห้อง ห้องดาวเลย
ห่วงเหี่ยง บางทีน่ะ เราไปด่าเขา
ครับครับ
ถ้าเขาใจไวล่ะ ทำยังไง อยู่การสะเดาะเคราะห์ไหม ไม่เกี่ยว
ไม่เข้าใจ
ไม่เกี่ยวหรอก
สิ่งที่คุณพูดมา มองไม่เห็นใครนะ
รับลมคมในอยู่ข้าวนี่แหละ กองข้าวกับติบเดียว
โอเค
มีอาถรรพ์
หยุดไม่ดีไม่ดีกินข้าวไม่ดี กินทำไม
ถามจริงอะ
กินทำไม กินแล้วมันได้อะไรอ่ะ
ได้นี่แหละ
ได้หรอชวนกูบ้าง
ไม่เกี่ยวหรอก
โอเค อร่อยดี
มีสิ่งอะไรก็ต้องแก้ไขครับ
นี่เขาเขาเรียกอะไรอ่ะ
ไข
ไข่ ไขมันนะ
ไขควง
<laughs>
แก้ไขได้ ทุกอย่าง มีสิ่งที่เหม็นเหมือนขี้ ก็ต้องแก้ด้วยน้ำหอม หอมจริง หอมผสมเหม็นเป็นปุยเลย
อืมทดสอบด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ปล่อยแล้ว พามจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่สิ่งที่คุณทำอะ
หาพวก
คุณทำไม่ถูกต้องอะ
ถ้าเกิดว่าโลกเราแผ่นดินไหวนะ
ก็ดี
มันจะเป็นระเนระนาด
นั่นนี่นะแปลว่าอะไรพี่
มันก็แปลว่า ระเนแปลว่าอะไร
นั่นเองผมไม่รู้จักครับ
คนสันเจพเนจรระเนระนาดแปลว่าอะไร
ระนาดแปลว่า
ราศีล
เครื่องดนตรีชนิดหนึ่งครับ
แม้
ในระนาดเอกไม่ระนาดเอกระระนาดโทไหม
ใช่แล้ว หน้าทุ้ม
ระนาดทุมอ๋อ
หน้าโถไม่มี
ระนาดตีจัตวาไม่มี
เพราะว่าเขาไม่มี เขาไม่มีวิชา เอาศัพท์
อืม
ระนาดบวกก็มีนะ
ระนาดบวกระนาดลบ
แปดบวกไง
แปดบวกอ๋อ
อ่า
ไม่รู้จักว่ารู้เรื่องกับพี่หรอก
เป็นอวัยวะ
ผมไม่ค่อยฉลาดอะ
ผม ยกเลิกแล้ว ผมเลิกแล้วเลิกยุ่ง อบายมุขแล้ว
ครับผม
จะมายุ่งอวัยวะแทน
อ๋อครับ
นี่แหละ เนี่ย
ครับผม
เห็นไหม
ครับ
ใส่แว่น
ใส่แว่นครับ
ผมไม่ใส่
ไม่ใส่เพราะว่าผม
ทำไม
ผมไม่มีดั้งครับ
ค่ำมันค่ำแล้ว ผมมันมืดผมมันแจ้ง
ครับผมแจ้งครับ
ถามหน่อย
ครับผม
ผมอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้แหละครับ
ผมอยู่ตรงที่ที่เราเนี่ย
ครับนั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ
กำลังนั่งอยู่
ครับ
ถ้าไม่หมอนนี่
มีหมอนก็จะไม่หมุนครับ
มันเป็น สิ่งผิดประเภทหรอกนะ ก็จะไป
ครับผมก็ถอไป
อ่ะวันนี้พอแค่นี้
ครับโอเคครับ
หวังว่าพวกคุณคงเข้าใจนะครับ โอ้โห
ครับผม
สามีตีตรา
สามีตีตา
พอละ
พอแล้วฮะพอแล้วฮะ